เอาไม่ขึ้น นี่ต้องดูว่าได้ดูได้ดูเอ่อ Only Fools and Horses เนี่ยมันจะมีมันมีตัวแสดงหลักอยู่สองคน เอ่อเอ่อเอ่อตัวพี่ชายมีพี่ชายกับน้องชายมีมีใครดูบ้างฮะในที่นี้มีมีใครเคยดู มันมันคือ Lost Dog ของอังกฤษอ่ะ ผมชอบดูมากเวลามันมาผมติดดูทีวีไอ้ Only Fools and Horses เนี่ยมีพี่ชายกับน้องชายแล้วก็ พี่ชายเนี่ยชื่อจริงชื่อเอ่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่แต่แต่ชื่อในเรื่องคือเดลบอย แล้วก็น้องชายนิโคลัสกรีนเฮิร์สเนี่ยโอ้จบเคมบริดจ์นะนิโคลัสกรีนเฮิร์สเนี่ยเป็นน้องชาย แต่ว่าไอ้พี่ชายเนี่ยที่ที่แสดงเป็นตัวหลักของ Only Fools and Horses เนี่ยอาจารย์ลองไปดูไปไปเปิดเปิดดูซึ่งตลกมากเลยในในเดี๋ยวนี้มัน YouTube มันมีแล้วเนี่ย ดูจากจาก YouTube ก็ได้ เขาเมื่อล่าสุดเนี่ยเขาได้ โอ บี อี คือมันเป็นขั้น คือใครเหมือนกับอะไรของเรานี่คืออะไรนะราชอะไรนะเครื่องราชเออเครื่องราชผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเนี่ยไอ้ คนเนี้ยน่าจะให้เซอร์เดลบอยคนนี้ผมจำชื่อจริงเลยกำลังลุ้นอยู่มากๆเลยแล้วก็ถ้าถ้าได้เซอร์เดลบอยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดในชีวิตเลย ตลกมาก
เปิดโอกาสให้นักศึกษาถามบ้าง อาจารย์ก็ได้ครับนักศึกษาใครก็ไปไปแอดเพิ่มนะวิชาวิชานี้ ยังมีเวลาอยู่
ผมผมไม่ได้มีคำถามเพราะว่าเรื่องนี้ฟังแล้วผมไม่รู้เรื่องเลย ต้องยอมรับผมไม่ได้เรียนเลขนะผมเรียนศิลปศาสตร์ภาษาฝรั่งเศสเลขก็ไม่ได้เรียนนะฮะ แต่ว่า ผมเข้าใจว่า ความก้าวหน้านะฮะทางความคิดของทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นตัวอย่าง ให้กับประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะฮะตอนที่ผมสอนโครงการรัสเซียผมสอนเรื่องประวัติศาสตร์รัสเซียและศิลปะรัสเซียเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ผมอ่านเนี่ยมันจะเป็นยุคของ ปีเตอร์เดอะเกรทเนี่ยนะฮะที่ครองราชย์อยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่เจ็ด แรงบันดาลใจของการเปลี่ยนแปลงของประเทศเขาเนี่ยก็ได้มาจากการเสด็จประพาสยุโรปนะสองครั้งของปีเตอร์นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ปีเตอร์เนี่ยไปสถาปนา ความรู้นะฮะใน รัสเซียในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็คือการได้มานะฮะพบปะกับบรรดาพวกนักคิด ทั้งหลายนะครับสิ่งสำคัญมากๆก็คือไปจัดตั้ง เอ่อ Academy of Science นะครับแล้วก็เอา เอาความรู้ที่เป็นคณิตศาสตร์ ที่กำลังเกิดขึ้นและงอกงามขึ้นมาในในยุโรปนะฮะในฝั่งของฝรั่งเศสเองก็ดีเยอรมันเองก็ดีรวมทั้งถึงอังกฤษก็ดีเนี่ยไปใช้ใน รัสเซียในตอนต้นของศตวรรษที่สิบแปด แล้วสิ่งที่ มันเกิดขึ้นมาคือความรู้ของคณิตศาสตร์ของรัสเซียเนี่ยมันก้าวเข้ามาทันกับความรู้ของคณิตศาสตร์ในโลกตะวันตกอย่างไม่น่าเชื่อ นะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ที่แปลกมากนะฮะสิ่งที่อ่านเจอก็คือว่า ตัวปีเตอร์รวมทั้งถึงพระเจ้าซาร์องค์ต่อมาเนี่ยจะจ้างบรรดา professor ทั้งหลายเนี่ยไปช่วยกันสอนแล้วมีการคัดเลือก นักเรียนที่จะเข้าสู่สถาบัน นะฮะโดยที่เรียนฟรี นะฮะตั้งแต่เด็กเลยจนกระทั่งโตนะฮะเขาจะคัดเลือกเด็กอายุตั้งแต่แปดขวบเก้าขวบมา ส่งเข้ามาแล้วก็เมื่อจบแล้วเนี่ยก็คือถูกส่งเข้าไป ในหน่วยราชการรวมทั้งถึง invention ทั้งหลายแหละของของรัสเซีย ขณะเดียวกันเวลาที่เขาอยากจะมีความก้าวหน้าทางด้านศิลปะเขาก็ตั้ง Academy of Fine Arts ขึ้นมา แล้วก็คัดเลือกนักเรียน นะฮะตามที่ต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องมีฐานะขอให้มี skill ขึ้นมา แล้วก็จ้างอาจารย์เนี่ยนะจากอิตาลีหรือจากฝรั่งเศสเนี่ยมาสอนเสร็จแล้วก็ส่งไปดูงานนี่คือการสร้างประเทศของของรัสเซียที่มีตัวอย่างนั้นผมเข้าใจว่าถ้าเราใครไปมอสโกเนี่ยมันจะมี ตึกอยู่ตึกหนึ่งเนี่ยซึ่งมันจะไม่ค่อยเด่นมากเลยเวลากลางวันแต่มันจะเด่นมากเวลากลางคืนมันคือ Academy of Science มันเป็น เหมือนเป็นอาคารราชบัณฑิตอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยมอสโกอยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬา คือเวลาเรา นั่งรถกลางคืนจากตอนใต้มอสโกขึ้นมาเนี่ยบนยอดของตัวอาคารประมาณสัก หกเจ็ดชั้นที่เหลือเนี่ยมันทำเป็นไดอะแกรมวงจรไฟฟ้า คือมองแล้วเด่นมากเลยนะฮะคือผมจะเห็นทุกครั้งเวลาที่ไปดู circus ที่มอสโก คือไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบไปดู circus ในมอสโกคือเวลาไปเที่ยวมอสโกเนี่ยมันต้องไปดูไอ้ละครสัตว์กันที่ใกล้ๆกับอะไรมอสโกแล้วขากลับเนี่ย มันจะเห็นสนามฟุตบอล นะฮะเห็นสนามกีฬาโอลิมปิกสมัยฤดูหนาวแล้วก็เห็นไอ้ตึกเนี่ยเด่นชัดมาก แล้วก็ผมจะถามไกด์ว่าไอ้ตึกเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเขาบอกว่าไอ้ที่ตั้งของบรรดาพวกนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ จะเป็นพวกนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นี่ถามว่าอดีตแบบนี้เนี่ยสำหรับการสร้างประเทศของประเทศมหาอำนาจใหม่ๆเนี่ยรัสเซียเนี่ยใช้กรณีของแบบนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งก็เหมือนกับว่าไอ้ความรู้แบบคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ที่มัน ถกเถียงกันอยู่ใน continental กับอังกฤษเนี่ยนะฮะประเทศที่มันได้ประโยชน์เนี่ยกลับเป็นประเทศที่หยิบฉวยสิ่งที่ดีที่สุดในโลกขนาดนั้นเนี่ยมาใช้แต่แน่นอนว่าคนที่เสียประโยชน์ที่สุดในประเทศของเขาเองก็คือพวก serf ที่มันไม่เคยถูกปลดปล่อยเลยจนกระทั่งศตวรรษที่สิบเก้านะครับอันนี้ก็เป็นการแชร์ ไม่ได้ถามนะเพราะว่าไม่รู้เรื่องจริงๆครับอุตส่าห์ถ่ายดูสมการแล้วอ่านก็แล้วสองอาทิตย์แล้วไม่รู้ถ้าไปรู้ก็อย่าไปคิดมากเลยครับอันนี้มันเป็นการถกเถียงว่าเวลาที่ภาคประวัติศาสตร์ทำไมรับอาจารย์แปลกๆเข้ามาเนี่ยก็คือเราไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์มีแค่มิตรอย่างเดียวต้องมีอะไรแปลกๆบ้างนะครับ
อีกหนึ่งคำถามครับยังพอมีเวลาอยู่นิดนึงครับ ถ้าถ้าไม่มีนะครับผมขอ ขอประชาสัมพันธ์นะ ศิลป์เสวนาครั้งหน้านะครับเป็นวันพุธที่สามสิบมิถุนายนนะเวลาเดิมนะครับ ผู้นำเสนอคืออาจารย์เหมือนมาศมุกประดิษฐ์นะครับเป็นประเด็นด้านปรัชญาภายใต้หัวข้อจริยะและสุนทรียะ ผู้ ผู้ร่วมอภิปรายคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอู่ทองโควิทะนะที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงไปสักครู่นี้เคยเป็นอาจารย์ภาควิชาปรัชญาแล้วก็อาจารย์คณิษฐาศรีไพบูลย์เป็นผู้ดำเนินการอภิปราย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ
จะง่ายกว่านี้ไหม
ครับ
จะง่ายกว่านี้ไหม
ไม่รู้ ถ้างั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็ผู้มาร่วมฟัง ไว้ตรงนี้ด้วยขอบคุณครับ
เอ่อตอนนี้ตอนนี้
ขอ ขอโฆษณาเพิ่มว่าโปสเตอร์สวยนะ พอดีผมเห็นโปสเตอร์แล้วเที่ยวหน้า
เอ่อ
แปลกแปลกกว่าทุกครั้งด้วย คือมันตะแคง
เอ่อ บทความนี่มีไปวางไว้ที่ที่เอ่อร้านซีดอกแล้วนะฮะ